ตามติดอาจารย์วันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เช้าจนเย็นนอนอาจารย์ได้ไหม
ได้ก็ลองนัดดูว่ามันมีคิวว่างอะไรหรือเปล่า
ต้องอย่างนั้นเดี๋ยวผมไอ้เรื่องข้าวหมกเดี๋ยวผมอย่างนี้ถ้าสมมติว่า
จริงๆ ไอ้เรื่องข้าวหมกไว้เอางี้ถ่ายรายการเอาไว้นั่งถ่ายรายการไปกินดีกว่าตอนเช้า แบบซื้อมากินบ้านอาจารย์ ดีกว่าถ้าสมมติทำรายการนะอาจารย์ผมทำรายการเลยดีกว่าอยู่บ้านอาจารย์หนึ่งวันใช้ชีวิตหนึ่งวันแบบศีลแปด
ได้
หนักหนักไป
แต่เดี๋ยวปรึกษาขอปรึกษาพระอาจารย์แป๊บหนึ่งว่าไอ้เรื่องแบบนี้ควรแก่การเผยแพร่ไหมเพราะบางทีเรื่องของการปฏิบัติอะครูบาอาจารย์ไม่ให้เปิดเผย
มันไม่ได้อ๋อโอเคโอเคอันนี้ผมให้ผมได้อาจารย์
แต่เดี๋ยวปรึกษาอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์แบบเช้ามาเจอจากที่บ้านและทั้งวันไปด้วยกันตกเย็นกลับมาถึงบ้านอะอย่างเงี้ยได้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นงั้นแหละอาจารย์เช้ามาอย่างนั้นได้
อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้เลย
แต่เช้าอาจารย์มาแล้วนะเงี้ย
นี่หักหน้าที่จ่ายอยู่แล้วนี่
ไม่เกี่ยวกับเราเนาะแต่เขาว่าข้างละเต็ม
อันนี้แหละเกี่ยวกับเราโดยตรงเลย
แต่เขาบอกว่า
เอาดูกันดิ
น้ำมัน
แต่ต้องออกแบบกับภาษีต้องออกในนามหัวกระดาษเราเอ้ยไม่ใช่ต้องออกในนามบริษัทคนตื่นธรรม
อันเนี้ยค่ะรับเป็นบัตรประชาชนเป็นบุคคลไม่ใช่ในนามบริษัท
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่พวกเธอไม่ไปหลับไปนอนกันหรอ
อ๋ออันนี้หักโดยบุคคล
ออก
นี่คนตื่นทำจะนอนแล้วนะพวกเธอพวกเธอต้องไปนอนนะ
อ้าว แล้ววันนี้เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าก่อนหน้านี้เราส่งให้เขา
รู้ไหมเธอ
ก่อนอันนี้ส่งให้ปาค่ะ
อ๋อ
มันไม่ทันแล้วจ้าอันนี้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะต้องหักเป็นบริษัท
อ่ะพี่
อยากฟัง
เพราะเมื่อกี้มันหัก
พูดได้
คนตื่นตูมไหม
เข้าเราไง แต่ที่คุยกันวันนี้ไงมันต้องเปลี่ยนเป็นบริษัท
ตอนกลางคืนอ่ะคนตื่นทำตอนเช้าคนตื่นตูมแต่ตอนเย็น
เพราะถ้ามีการหักสามนิ้วจ่าย 3%เนี่ยต้องเข้าบริษัท
เราจะไป หากิเลสกัน
เออ
กิเลสตอนกลางคืน
ฟังได้ จากช่องไหนพี่บอกได้เลยฟังได้จากช่องไหนครับ
อะไรนะ โอ้ยไม่มีฟังหรอก
อ๋อ
คนตื่นตูม
นึกว่าตูมกันได้ที่ไหน
ไปวันนี้เราจะพาทุกคนไป
แล้วเราก็ไม่ต้อง
ได้โอนเข้าบริษัทได้เลยแล้วก็ออก
อาบอบนวด
อาบอบนวด
เราจะไป ทุกคน
ชวนคนมีศีลมีธรรมไปอาบอบนวดซะแล้ว
เราจะไปทำบุญกันเราจะไปเขาแลกเปลี่ยนสินทรัพย์
นี่แหละก็
เงี้ยอาจารย์บอกว่าอาจารย์ต้องไม่บาปแต่ว่าเราต้องขออนุญาตก่อน
เออ
ใช่หน้าหัวแดง
เธอฉันขอเธอได้ไหม
เลขใบกำกับภาษี
แต่เรือเรา
ทุกคนอย่าลืมไปตามดูรายการปั่นกระแสนะฮะใน YouTube
อย่าลืมเกงในอย่าลืมเกงใน
YouTube แล้วก็กางเกงนงกางเกงในนะฮะใครหำเหม็นนะฮะ
เฮ้ย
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 ไม่ใช่
จะสอน
กระโถนใหญ่ยังไม่มานะ
มารอบหน้าแน่นอน มารอบหน้าแน่นอนรอบหน้าแน่นอน
รอบหน้าจะจับมือก่อน
ทุกรอบแล้วก็ลืมทุกที
ไม่รอบหน้าต้องมานะ
เดี๋ยวใส่รถไปเลย
ถ้าไม่มาล่ะ
มันไม่มีกระแสอะไรหรอกมั้ง
มี
เดี๋ยวใส่รถ
เชื่อไหม อาทิตย์หน้ามีอีกรอบ ทุกแล้วเดี๋ยวกุมภามีวันแห่งความรักอีกรอบ
กระโถนอยู่โน่นโน่นกระโถน
มีอะไรนะ เดี๋ยวเรื่องความรักอะไรวะไม่มีความรักอะไร
เดี๋ยวก็จะมี14 กุมภาว่างไหม เอาเดี๋ยวก่อนดิ ไม่หยอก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 แหละไม่มีอะไรอยากเอ้ยให้อาจารย์แบบมาแสดงทำเรื่องความรักเนี่ยแบบรักเขาข้างเดียวอกหักรักพุทธฮะ
น่าจะมีงานนะ มีคนจองไว้ มีคนจอง
แต่ ว่าพวกน้ำพงน้ำพริกรอพี่หมีนะ
เดี๋ยวเอามาให้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเอามาให้ก่อน
ได้เลยได้เลย
สนุกนะอย่าลืมไปดูนะ
ไม่ผมอยากจะเอาแบบมาไลฟ์สดตั้งเลยแล้วกิน
รายการปั่นกระแสนะครับ
ต่อหน้าอาจารย์เพราะอาจารย์อย่าลืมนะ
ในช่องแดงนะช่องแดง
ก็ล่อหน้าล่อตาล่อแหล่ล่อแหล่
เดี๋ยววันนั้นนะ
สันดาน
จะจัดเต็มนะเสื้อกระเป๋า
คือ น้ำพริก
น้ำพริกโอเค
แล้วก็ข้าวเหนียวมันจะกินล่อแหล่ล่อแหล่
โอเค
ได้เลย
จริงบาปไม่ได้บาป
กระโถนใบใหญ่โอเคครับ
เจตนาไหมล่ะ
อะไรนะ
เจตนาไหมล่ะ
เต็มเต็ม
ตะกร้าปิดก่อน
กินข้าวในกะละมังด้วยนะวันนั้นน่ะ
ปิดตะกร้าก่อนอาจารย์
อะได้ผมได้เสมอกินข้าวแล้วก็ผมก็ได้
เดี๋ยวช่องบิน
ตักทุกอย่างลงกะละมังให้หมดกินแบบวันนั้นเลยกินแบบอาจารย์กินไง
โอ้โห
ลองกินดู
อันนั้นก็ไม่ไหวนะ
เอาลองดูสิจะได้รู้ไงว่าศีลแปดเป็นยังไง
ไม่
นี่ไงเดี๋ยวทำคอนเทนต์เช้ามาไปเจออาจารย์ที่บ้านไงแล้วก็นั่งกินข้าวด้วยกันใส่กะละมัง
เดี๋ยวเสียบไมค์ให้ เดี๋ยวเสียบไมค์ให้ก่อนแป๊บหนึ่ง
เริ่มไม่อยากทำ
ที่จะไปทำคอนเทนต์ จ้าสาธุอนุโมทนาจ้าสาธุมาก
ครับสวัสดีครับ
มาพี่นะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
วันนี้เจ้า
พี่สวัสดี
อาจารย์เหมือนมาผ่อนคลายนะ
มารายการนี้มาเล่น
ใครเครียดอาจารย์ที่อาจารย์บอก เหมือนมาหาเพื่อน ที่อาจารย์บอกแล้วใครเครียด
ใครเครียด รายการหอยกับนะหอยกับน้ำป่องเหรอนั่นก็รายการคลายเครียด
อ๋อใช่ อาจารย์รถอยู่ที่ไหน